ฮัลโหลค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีจ้าเน็ตจ้า
ค่ะ
อ้าวหวัดดีหวัดดีผู้หมวด
ค่ะ
ผู้หมวดสาวนี่เรืออากาศตรีหญิงนะพานิภัควันนี้ ประดับยศแล้วเห็นบอกเอ๊ะมันเป็นยศที่เอเชียนเกมครั้งที่แล้วที่เราได้เหรียญทองที่อินโดนีเซียใช่ไหม
ใช่ค่ะได้จริงๆได้ตอนนั้นค่ะแล้วก็ช่วงที่คำสั่งมาค่ะก็คือมีการเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะที่โควิดแล้วเราก็เก็บตัวแบบ
อืม
bubble ห้ามออกจากแคมป์ทำให้ไม่ได้เข้าพิธีประดับยศค่ะแล้ววันเมื่อวานที่กลับมาถึง ก็เลยเข้าพิธีประดับยศค่ะซึ่งไม่เกี่ยวกับเหรียญทองโอลิมปิกครั้งนี้เลยค่ะ
อ้าวแต่นิดบอกเราไม่เกี่ยวนะถ้าเหรียญทองนี่ต้อง ยศอะไรเรืออากาศเอก นะหญิงพานิภัค
มันค่ะ
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่นะแล้วแต่ทาง
ค่ะ
ผบตรทอเขาจะพิจารณานะ แล้วเราอยู่เล่าให้ฟังสั้นๆหน่อยดิอยู่7
ค่ะ
วันเนี่ยเป็นยังไงมีความสุขขนาดไหนที่ภูเก็ต
ค่ะก็ไปกักตัว14วันค่ะที่ภูเก็ตที่แซนด์บ็อกซ์ค่ะก็
14 วันโอ้โหรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็
เออ
ไปได้กินอาหารทะเลที่แบบว่าอยากกินมานานมากค่ะอดอาหารควบคุมอาหารมานานหลายเดือนตั้งแต่ปีใหม่เลยเพราะว่าก็โอลิมปิกก็หนูจริงจังมากๆกับการลดน้ำหนักครั้งนี้ค่ะวัน
เออ อืม อืม
ที่แบบว่าไปถึงภูเก็ตก็ได้กินของอร่อยแบบสมใจเลย
อืมนี่น้ำหนักขึ้นมา
แล้วก็ไปเที่ยวทะเลด้วย
หน้าเนี่ยแหมตอนนี้เริ่มนะ เปล่งปลั่งแล้วเป็น แบบเสธินีอ่ะสมฐานะนะ
หน้าก็อ้วนขึ้นเพราะว่าน้ำหนักขึ้นประมาณ2-3 กิโลค่ะแต่ก็เป็นน้ำหนักปกติของตัวเองอยู่แล้วค่ะอันนั้นคือเป็นน้ำหนักที่ดึงลงไปค่ะ
อ๋อก็ไม่ขึ้นมากนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่นู้นเนี่ยสบายไหมสบายใจไหมไปอยู่ทะเลภูเก็ตรู้สึกแบบ14 วันมันเร็วไหมอันนี้
ค่ะก็แบบว่ามันก็เหมือนได้ไปพักผ่อนเหมือนอยากหยุดเวลานี้ไว้เพราะว่าหนูไม่เคยได้มาเที่ยวเลยตั้งแต่ติดทีมชาติคือน้อยครั้งมากที่ได้ออกมาเที่ยวค่ะและครั้งที่ไปเก็บตัวเหมือนได้เที่ยวเยอะกว่าทั้งชีวิตที่ไปเที่ยวมาอีก
อืม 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 โอ้โหทั้งชีวิตเลยนะว่ากันอย่างนั้นนะ
คือแบบปกติก็คือไม่ได้ไปแข่งเนี่ยก็คือไม่ได้ไปเที่ยวเลยแค่มีเวลาแค่ประมาณ1
ถือว่า
วันในการเที่ยวซึ่งแบบว่าไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
เออ เออเออ เออ นี่ถือว่าส่วนดีของโควิดนะที่เราได้มาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะ
แล้วก็กลัวกลัวโควิดมากๆเหมือนกันค่ะเพราะว่า
ใช่ไหม
แบบผู้ติดเชื้อก็เยอะมากๆแล้ว
เออ ครับครับ
ก็แบบว่ากลัวจะแบบว่าเราก็กลัวจะนำเชื้อมาจากญี่ปุ่นแล้วเราก็กลัวเขาด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ไว้ใจใครเพราะฉะนั้นก็แบบใส่แมสแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งแล้วก็รู้สึกแบบ
โอ้ โอ้
ว่าเห็นใจทุกๆคนด้วยกับสถานการณ์โควิดครั้งนี้ค่ะเพราะว่ามันหนักมากจริงๆมันเป็นเวลามาแบบร่วมปีแล้วค่ะ
ใช่ โอ้ตอนอยู่โควิด ก็มีข่าวเศร้านะที่ว่าชาวต่างชาติใช่ไหมมาถูกทำร้ายเสียชีวิตนะ
ค่ะ ใช่ค่ะที่ภูเก็ตคือแบบว่า
อืม
ตกใจมากที่แบบว่าเขาโดน ค่ะ
อืมเซ็งไปเลยนะโอเค
ค่ะ
ทีนี้อยากจะถามเทนนิสนะครับว่าเป็นไงเป็นเศรษฐีนีแล้วติดยศแล้วความสำเร็จมันโอ้โหมาแบบชั่วข้ามคืนเนี่ย เตรียมตัวสำหรับ เงินรางวัลเนี่ยจะไปทำลงทุนหรือไปจะใช้จ่ายหรืออยากจะใช้ไปทำอะไรบ้าง
ค่ะอันดับแรกก็ให้พ่อก่อนเพราะว่าพ่อซื้อบ้านไว้เมื่อปีที่แล้วแล้วเราก็เป็นหนี้กันไม่ได้ซื้อสดคือแบบบ้านเราก็ผ่อนกันค่ะผ่อนให้ธนาคารครั้งนี้เราก็ได้มาก็จะซื้อบ้านให้พ่อก่อนเพราะว่าพ่อก็ขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วค่ะ
อืม ครับ
แบบตอนแรกไปกลับจากสุราษฎร์ทุกเสาร์อาทิตย์เพื่อมาหาลูกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนั่งรถทัวร์มาแบบว่าแบบมาคืนวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็กลับคือเราเจอกันแป๊บเดียวมากๆแต่ว่าตอนนี้พ่อก็
อืม อืม อืม
เกษียณแล้วมีเวลาอยู่กับลูกๆก็คือแบบอยากให้พ่ออยู่ใกล้ๆก็เจอกันได้บ่อยขึ้นแล้วพ่อก็ไปเติมกำลังใจให้หนูได้ค่ะ
เออ เออ โอ้โห
แล้วก็
แต่ครับ
ค่ะ
แต่หนูเห็นน่าจะต้องซื้อบ้านติดกับพ่ออีกหลังนึงแล้วมั้งเห็นบอกพ่อก็เปรยๆว่าหนูเนี่ยมันเหมือนกับว่า จะกลับไปที่เราคุ้นเคย มีคอนโดอยู่ใช่ไหมได้
คอนโดก็ไม่ได้ซื้อค่ะเพราะว่าอยู่ที่แคมป์ก็มีที่พักให้เราแล้วก็เลยไม่ได้จะซื้อคอนโดค่ะ
ก็เออ
ใช่เพราะว่ามีที่พักของนักกีฬาให้อยู่เป็นแบบเป็นที่อยู่เพราะว่าต้องอยู่ในระเบียบค่ะต้องเข้าหอให้ทัน
อืมอืมอืม
เวลาแบบ4 ทุ่มนี่คือเราต้องอยู่ในหอแล้วคือที่นั่นก็สะดวกที่สุดค่ะ
ครับ อืม ครับผมอ่ะก็ตอนนี้พูดถึง ก็อีกไม่นานนะหนูก็จะต้องเตรียมตัวสำหรับเอเชียนเกมในปีหน้าต่อไปใช่ไหมหรือว่าจะ พอละได้เงินมา20 ล้าน30 ล้านเนี่ย ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจซ้อมละ
ค่ะต้องเรียกว่าหนูได้เงินมาหนูไม่ได้ใช้เลยดีกว่าค่ะหนูให้พ่อหมดเลยเพราะว่าหนูก็
เออ เออ
ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วหนูก็กลับไปในหน้าที่ของหนูเหมือนเดิมจะกลับไปตั้งใจฝึกซ้อมและแน่นอนว่าเหรียญนี้มันก็เป็นตัวที่จะทำให้หนูต้องกระตุ้นตัวเองพัฒนาตัวเองต่อไปแบบไม่หยุดเพราะว่าเหรียญทองแล้วมันก็คนก็จ้องจะล้มอยู่แล้วอะค่ะคุณอาเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
โอ้ใช่
พยายามเปลี่ยนเทคนิคต่างๆให้ดีที่สุดในแบบของเราค่ะ
อืม อืมก็พูดง่ายก็ แข่งในรุ่นเดียวกันรุ่นเดิมแล้วก็คู่ต่อสู้ก็เดิมๆของเอเชียในเอเชียนเกมซึ่งกดดันแน่นอนเทนนิสก็ต้องโอ้โห ก็ต้องเนาะซ้อมหนักเหมือนเดิมหนักกว่าเดิมอีกด้วยไม่ดี
ค่ะเรื่องถ้าเรื่องกดดันอ่ะหนูว่าหนูคงไม่มีอะไรหนักเท่าโอลิมปิกแหละ หนูก็ปรับความคิดตัวเองได้แล้วก็
อืม
สภาพจิตใจคือแบบฝึกจิตใจก็เข้าใจทุกอย่างแล้วก็คือ
อืม อืม
หนูคิดว่าไม่มีอะไรหนักเท่าโอลิมปิกแล้วค่ะ
ครับผม อืมนี่ เอ่อ หมวดนิดแล้ว 3 ปีโอ้โหมันนานไหมสำหรับโอลิมปิกเกมที่ฝรั่งเศสอ่ะจะไปป้องกันแชมป์อ่ะ
ค่ะ ก็มันไม่นานเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปค่ะเรียกว่า
เออ
พอดีแล้วกัน3 ปีก็พยายามมุ่งมั่นทุ่มเทฝึกซ้อมต่อไปค่ะถ้าวันนั้นหนูยังพร้อมที่สุดแล้วก็ดีที่สุดหนูก็อยากจะทำหน้าที่ของหนู ไปคว้าเหรียญทองให้ประเทศไทยอีกครั้งค่ะ
โอ้โหสร้างประวัติศาสตร์ นักกีฬาไทยคนแรกที่ได้โอลิมปิกเกม2เหรียญทองติดต่อกันนี่ทำไม่ได้นะเทนนิสนะ
ค่ะ ก็จะพยายามเต็มที่ในทุกๆวินาทีเลยค่ะ
นี่พยายามดีเพราะว่าพอถึง3 ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็อาจจะผ่านจุดที่ดีที่สุดแล้วไอ้เด็กใหม่ๆเนี่ยโอ้โหดูที่ฟิลิปปินส์ไอ้สเปนใช่ไหมที่มากับชิงกับเราก็ไม่มีใครคิดว่าเขาจะ เตรียมมาดีขนาดนี้พัฒนาขึ้นขนาดนี้น้องเทนนิสนะ ลึกๆก็ต้องหนักใจมากอะมาลุงอาก็เป็นห่วงนะใช่ไหม
ค่ะ
ธรรมดาเนาะ
ค่ะ ก็ปกติแบบว่าหนูก็คิดว่าทุกคนเก่งหมดค่ะไม่เคยประมาทใครทุกครั้งที่หนูเล่นหนูก็เล่นเต็มที่จนหมดเวลาแน่นอนไม่ว่าคะแนนจะห่างแค่ไหนหนูก็จะเตะเตะต่อไปเรื่อยๆไม่มีแบบอ่อนข้อให้
อืมอืม อืมจ้ะก็ตอนนี้ จะทำอะไรต่อไปในช่วงจากเนี้ยหลังจากกลับมากรุงเทพแล้วมีโปรแกรมอะไรที่จะบอกกับ แฟนกีฬาคนไทยครับ
ค่ะก็มีขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนตามช่องต่างๆค่ะแล้วก็สัมภาษณ์ ก็มีแก้บนค่ะ
เฮ้
หลังจากนั้นก็คง
หมดแล้วยัง
ค่ะหมดแล้วแล้วก็พวกสัมภาษณ์ทำงานอะไรแบบนี้ค่ะก็ตอนนี้ก็แบบเป็นออนไลน์แล้วบางที่ก็ไปสัมภาษณ์ที่ช่องต่างๆค่ะ
อ๋อแล้วทางท่านนายกพิมลศรีวิกรบอกจะต้องไปขอบคุณสปอนเซอร์โปรแกรมอีกยาวไหมแล้วก็จะเก็บตัวกับบอกไหมยังว่าจะต้องไปเข้าฝึกซ้อมตอนไหนเมื่อไหร่
ค่ะที่โค้ชแจ้งมาคือวันที่16ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องแบบ ไม่ปล่อยตัวเองมากเกินไปแล้วก็มีแบบวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆบ้างค่ะ
16 สิงหานี่เหรอจะเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมแล้ว
ใช่ค่ะอีก6 วันเนี่ยค่ะ
โอ้โห โค้ชเชทำไมโหดขนาดนี้เนาะแน่น่าจะแบบสักสิ้นเดือนต้นเดือนนะนี่นะ
ไม่อยากปล่อยนานเดี๋ยวร่างกายแบบเสียไปแบบ
เออ
cardio ใจต่างๆค่ะ
ใช่ใช่คือก่อนเอเชียนเกมมันจะมีรายการใหญ่รายการอะไรบ้างที่วางไว้
มีปีหน้าคือมีรายการใหญ่เยอะมากเลยค่ะแบบเอเชียนอินดอร์เกมที่จัดที่ไทยค่ะอันนี้ก็แบบแมตช์ใหญ่มากชิงแชมป์โลกเอเชียนเกมแล้วก็มีเวิลด์กรังด์ปรีซ์ที่เก็บคะแนนไปโอลิมปิกค่ะเป็น
เออ
ranking คือแมตช์เนี้ยก็ยากมากๆคือเชิญแค่อันดับ1
อ๋อ
ถึง 32ของโลกเท่านั้นใครต่ำกว่านี้คือ
อ่ะงั้น
ไม่มีสิทธิ์แข่ง
ไม่ต้องรอ16แล้วนะเอาวันที่13เลยเก็บตัวเลยวันศุกร์
พรุ่งนี้เลยค่ะพรุ่งนี้
<laughs> โอเค เดี๋ยวอีก2คำถามนะเน็ต
ค่ะ
ตอนที่ นี่ถามมีคนถามไหมตอนที่ก่อนแข่ง3เดือน6เดือนโอลิมปิกเกมเนี่ยมันจะได้จัดไม่ได้จัดว่าจะได้
ค่ะ
มีความรู้สึกตรงนั้น แบบคิดว่าเอ๊ะมันจะได้จัดหรือเปล่าว่าตรงนั้นนิดคิดยังไง
ค่ะ ตอนแรกที่ในปีแรกๆที่โควิดมาค่ะก็ ตกใจแล้วก็ใจหายมากๆกลัว กลัวว่า มันจะไม่จัดเพราะว่าเราก็ทุ่มเทมาทั้งชีวิตแล้วเราก็คิดว่า มันเราก็พร้อมที่สุดมากๆในปีนั้น แล้วก็เคว้งคว้างมากๆโดนปิดแคมป์ต้องมานอนอยู่บ้านคือแบบทุกอย่างกิจวัตรประจำวันมันเปลี่ยนแล้วเราก็เคว้ง
โอ้ อืม
คราวนี้ก็แบบว่า พอเริ่มคิดได้ตระหนักได้ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราว่าเราจะต้องกังวลยังไงเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็คือการซ้อม ทำทำทำทุกวันอย่างมีค่าที่สุดเพราะว่าเราไม่มีทางกำหนดได้ว่ามันจะจัดหรือไม่จัดมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราแต่มันขึ้นอยู่กับ
อืม
การฝึกซ้อมของเราที่เราจะต้องเตรียมตัวไม่ว่ามันจะจัดหรือไม่จัด
อืมอ้าวก็คือว่า
เราก็ต้องซ้อม
ตัดสวิตช์เลย มันจัดแน่นอน
ใช่แล้วก็
เราซ้อมอย่างเดียวนะฮะ โอเคเสียงหายไปนิดนึง
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ
โอเค อ่า
ได้ยินไหมคะคุณอ่ะ
ได้ยินแล้วเราตัดสวิตช์ออกไปว่ามันมีแข่งแน่นอนโอเคก็จบแล้วมันก็ได้แข่งจริงๆเน็ตได้ยินจ้า
โอ้หนูไม่ได้ยิน
เน็ต
ค่ะฮัลโหลค่ะ
โอเคได้ยินจ้า
ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินเลยเหรอครับ
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ไปปิดลำโพง อ่า
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆเราตัดสวิตช์เลยว่าซ้อมอย่างเดียวมีแข่งมีหน้าที่ซ้อมแล้วก็มุ่งสมาธิสำหรับเพื่อจะแข่งเหรียญทองนะใช่ไหมเน็ต
อ่าค่ะหนูก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องของหนูเลยว่าจะ
อืมอืม
คิดว่ามันจัดหรือไม่จัดเรื่องของหนูคือตั้งใจซ้อมแค่นั้นแล้วหนูก็ทำทุกๆอย่างของดีที่สุด
อ่า โอ้โห
ไม่โฟก ไม่แบบไม่วอกแวกหนูก็แค่โฟกัสแค่เรื่องของหนูคือหนูต้องทำร่างกายหนูให้ดีที่สุดแล้วก็พร้อม
อ่า ครับครับพอได้เหรียญทองมาเนี่ยถึงวันนี้ ฝันถึง เท้าซ้ายสุดท้ายไหมรู้สึกสะดุ้งตื่นมีรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้เหรียญเว้ยหรือว่าอะไรไหมหรือยังไงมีเคยฝันไหม ผวาไหม
ไม่เคยฝันค่ะแต่ก็คือ แบบต้องบอกว่าก่อนหน้าจะไปแข่งอ่ะคือแบบเข้าเส้นเลือดเข้าในสมองไปเลย <laughs> ฝันแบบว่าเกี่ยวกับเกมการแข่งขันบ่อยมากๆค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอถึงกับแบบมีเป็นเรื่องเป็นราวตัวเป็นตะละเมอละเมอไหมเคยมีบอกไหม
มันไม่ละเมอแต่ว่าเหมือนเป็นนักกีฬามันน่าจะเป็นหลายๆคนก็น่าจะเป็นคือแบบนอนกระตุกอะค่ะนอนกระตุกแบบถีบอะไรแบบนั้น
อ๋อ เออเออเออ
ตัวนะหนูว่าเป็น แต่ถ้าใครนอนข้างถีบแน่
โอเค โอเค นะกันก็ต้องบอกว่า จบละพอหลังจากนั้นเนี่ยได้กลับบ้านได้เหรียญเนี่ยอุ้ยมันทุกอย่างนะคุยกันไปหมดละนะทีนี้นะมาถึงวันนี้เรากลับมันคล้ายๆจะกลับมาอยู่จุดเดิมละคือต้องกลับไปซ้อมละใจหายไหม
ค่ะ ใช่ค่ะมันก็เป็นเหมือนเดิมโอลิมปิกมันก็คือแมตช์แมตช์หนึ่งหลังจากเราได้เหรียญเราก็ต้องกลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมเราต้องรีบลืมไม่ว่าจะเป็นความพ่ายแพ้หรือว่าความชนะคือมัน reset ใหม่หมดค่ะเพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นใหม่ ทำใหม่ค่ะ
เยี่ยมมากเทนนิส แม่เสียตั้งแต่ตอนหนูเล็กๆใช่ไหม
ค่ะเสีย7 ขวบค่ะ
7 ขวบนี่จะวันแม่ละถ้าแม่อยู่ อยากจะบอกอะไรแม่
ก็อยากจะบอกว่าเสียดายจังเลยที่แม่ไม่ทันได้อยู่ดูหนู เล่นเทควันโดเลย
อื
แบบว่า
ม
อยากจะบอกแม่ว่าหนูก็เอาร่างกายของแม่แล้วก็ร่างกายของพ่อทุกอย่างมารวมกันเป็นหนูคือแม่ก็มีส่วน ในตัวหนูเพราะฉะนั้นหนูก็ทำเพื่อแม่กับเพื่อพ่อด้วยค่ะ
อืม แล้ว แม่เคย บอกหนูไหมจำได้ไหมว่าหนูจะเป็นนักกีฬา แม่สนับสนุนไหม
แม่ก็สนับสนุนค่ะบ้านเราแบบเป็นครอบครัวนักกีฬาค่ะคือ
อ๋อ
ทุกคน สนับสนุนและหนูก็คิดว่าหนูมีโอกาสดีมากๆที่หนูได้เลือกเล่นกีฬาได้หลากหลายคือที่บ้านไม่เคยปิดกั้นในการทำกิจกรรมกีฬาวาดรูปศิลปะดนตรีคือพ่อพาไปทำทุกอย่างแม่ก็พาไปทำคือแบบไปเรียนวาดรูปก็ไปเรียนไป
อืม
เล่นดนตรีเป่าขลุ่ย ระนาดขิมทุกอย่างกีฬาคือแบบที่บ้านเราไม่กำหนดเลยว่า จะต้องเก่งอันนี้นะหรือว่าจะต้องทำอย่างนี้นะคือ
อืมอืม
หนูได้โอกาสในการเลือกที่จะทำสิ่งที่ชอบมากๆค่ะ
เออแล้วพ่อแหมดูแล้วน่าอิจฉาแล้วพ่อบังคับให้เล่นโนราโนรีอะไรแบบปักใต้ไหมมีไหม
มีรำไทยคือแบบก็มีไปเรียนบ้างที่โรงเรียนมีนาฏศิลป์ค่ะแต่ที่บ้านพ่อไม่ได้บังคับเพราะว่า
เออเออไม่
มีกิจกรรมให้ลูกเลือกทำเยอะเลยทำไปเถอะ
เออ เออนี่ต้องบอกว่าพ่อเนี่ยคุณพ่อก็รักสุขภาพดูเหมือนอ้วนด้วยนะพ่อนะแล้วก็อายุก็มากแล้ว นี่จะลงสสนะหนูว่าลงไปช่วยหาเสียงให้พ่อไหมพ่อถ้าลงไปเนี่ยพ่อได้แน่นอนเลยสมัยหน้า
ไม่ได้ลงค่ะพ่อไม่ได้ลงค่ะ
เอาครั้งที่แล้วลงเนี่ยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ได้ประสบการณ์นะ
ได้ประสบการณ์พ่อบอกได้ประสบการณ์แล้วพอแล้ว
พอไม่เอาแล้วโอเค โอเคสุดท้ายละ เทนนิสเคยฟังเพลงอิ่มอุ่นไหมของสุขบุญเลี้ยงอ่ะ
ค่ะ ค่ะเคยฟังค่ะ
ร้องเพลงนี้ได้ไหม ร้องเพลงนี้ได้ไหม
คุณใดๆโลกนี้ไม่
ฮะ
ร้องได้แต่หนูร้อง
เดี๋ยว เราเดี๋ยวร้องกีตาร์แล้วก็เราร้องคอกันไปนะ
หนู
ก่อนจะไปนะ
อ๋อ หนูเปิดเนื้อก่อน
อ้าวเปิดเนื้อเลย
หนูขอเปิด แต่หนูร้องเพี้ยนนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราร้องคอกันไปอิ่มอุ่น
เอาครึ่งเพลงได้ไหมคะ ครึ่งเพลง
ฮะ
ครึ่งเพลง
ได้เดี๋ยวเราคอก่อน
โอเคค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มี
เทียบความ
แทนอ้อนก็แม่ประคอง รักจึงปลูกรักลูกแม่ยอมห่วงใยไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ไกลกัน ตา ร้องเลย
เชื่อใจ เราต้อง ลองผูกพัน
อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทีย อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอนน้ำนมจากอกอาหารของความอาทรแม่เคยพร่ำเตือนสอน สอนสั่งเอาท่อนนี้ความหมายดีให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี ให้เจ้าเป็น ของแม่ต่อไป เดี๋ยวอาหลีกเล่าเพลงนี้เลยให้เทนนิส ไปคว้าเหรียญทองอีก3 ปี ข้างหน้าที่ฝรั่งเศสกลับมาให้คนไทยชื่นใจ โอเคบอกรักแม่หน่อยเดี๋ยวทีนี้สั้นๆบอกเพราะว่าจะวันแม่นะบอกรักแม่แล้วก็บอกให้คุณแม่ทุกคนอวยพรให้คุณแม่ทุกคนทั่วโลกคนไทยด้วยคุณแม่คนไทยด้วย
ค่ะ ค่ะก็ใกล้จะวันแม่แล้วนะคะก็สุขสันต์วันแม่ทุกคนเลยค่ะก็อยากจะบอกน้องๆหรือว่าลูกๆทุกคนนะคะไม่ใช่แค่วันแม่เท่านั้นอยากให้บอกรักแม่ในทุกๆวันเลยค่ะแล้วก็อย่าคิดว่าเวลามันเหลือเยอะค่ะจงแบบว่าใช้เวลาที่อบอุ่นอยู่กับแม่เยอะๆค่ะ
ใช่ยอดเยี่ยมมากเจนนิดนะสุขภาพแข็งแรงดูแลคุณพ่อด้วยนะขอบใจมาก
ค่ะ
เดี๋ยวกันหน้าเดี๋ยวเราเจอกันไปเรียนดำน้ำนะไปเรียนดำน้ำนะ
ขอบคุณ
ดำน้ำสกูบ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า